สวัสดีครับทุกท่านครับ กลับมาเรียนรู้ชุดทดสอบช่างควบคุม PLC ระดับหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะพาไปแนะนำตัว Digital Switch ต่อไปจากคลิปที่แล้วนะครับ สำหรับ Digital Switch เนี่ยมันก็เป็นข้อมูลที่เป็น Input รูปแบบหนึ่งนะครับ ในส่วนของ Digital Switch อันนี้ก็จะมี ส่งสัญญาณออกมาเนี่ย4 digit นะครับก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับก็ถ้าเป็นเลข0นะครับมันก็จะไม่ส่งสัญญาณอะไรมาเลยเนาะซึ่ง Digital Switch อันนี้ผมต่อไว้ที่ x14 ถึง x17 นะครับมันก็จะมี4 digit เนาะก็คือ x14 15 16 17 นะครับ ถ้าผมเป็นเลข1นะครับมันก็จะเป็น เลขฐาน2นะครับ1นะครับ2ก็จะเป็นเลขนี้นะครับ3 4 5 6 7 8 9แล้วก็0นะครับ นี่ก็เป็น 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0นะครับ ก็จะเห็นว่ามันส่งสัญญาณเป็นแบบ ดิจิตอลนะครับก็ เราถึงเรียกมันว่า digital switch นั่นเองนะครับ ในส่วนนี้ผมเขียนโปรแกรมคร่าวๆไว้แล้วนะครับผม on ไว้แล้ว แล้วก็ผมสามารถที่จะ manual ได้นะครับ ในโหมด manual นะ ถ้าเป็นโหมด auto ผมจะรับค่าจากตัว digital switch ซึ่งผมอยู่ที่เลข 3 ผมจะทำงานทั้งหมด 3 รอบนั่นเองนะครับ ถ้าผมกด start ที่ PB1 นะครับที่ X5 นะ มันก็จะทำงานนะครับ เคลื่อนที่มายังตำแหน่งนี้ก็จะเห็นว่า Y10 Y11 Y12 Y13 เนี่ยเป็น DPL 2 นะครับก็คือส่งเลขเป้าหมาย ที่เราต้องการนะครับก็คือ 3 รอบ ไปแสดงที่ DPL 2 ฉะนั้น DPL 2 เนี่ยก็จะเป็น ตัวของภาค output นะครับ สัญญาณตรงนี้เราต้องจ่ายออกไปนะครับ ก็ พาไปดูคำสั่งคร่าวๆนะครับในการ อ่านค่า Digital Switch เข้ามา ผมก็จะใช้คำสั่งนี้ครับ BCD ตามด้วย K1 x14 นะครับ K1 ก็คือ 4 digit เหมือนที่ผมบอก นะครับ ส่วน x14 ก็คือตัวของ digit เริ่มต้นเนาะ เพราะว่าผมใช้ 14 15 16 17 นะครับ มี 4 digit เอาไปเก็บไว้ที่ D0 นั่นเองนะครับ แค่นั้น นะครับ ส่วนของ ตัวนี้นะครับ เมื่อผมกด start นะครับ ผมก็จะเอาค่าที่อยู่ใน D0 ไปแสดงที่ K1 ก็ 4 digit เหมือนกันเนาะเริ่มต้นตั้งแต่ Y10 ไปจนถึง Y13 นั่นเองนะครับ ถ้าเคาน์เตอร์มันทำงานนะครับเคาน์เตอร์มันทำงาน ผมก็จะใช้คำสั่งนี้เหมือนกันนะครับ BCD C0 นะครับ ส่งค่าที่อยู่ใน C0 ที่เป็นเคาน์เตอร์นะครับไปแสดงที่ K1 ก็คือ 4 digit ใช่ไหมครับ แล้วก็ Y14 เริ่มต้นตั้งแต่ Y14 มันก็ไปแสดงเลข 3 หมดเลยเห็นไหมครับถ้าเราไปดูที่ Simulator ก็จะเป็นเลข 3 ทั้ง 3 ตัวนะครับ ถ้าผมกดกลับไปที่โหมด manual ก็จะเป็นการ reset เนาะ manual ได้นะครับ แล้วก็ถ้าผม ปรับรอบตัวนี้ก็จะแสดงเลขคนละแบบนะครับกด start เขาก็จะเอาเลข 2 เนี่ยไปแสดงที่ตัว DPL 2 นะครับ ซึ่งเป็น output Digital Switch เป็น input นะครับ DPL 1 ก็จะเป็น output เหมือนกันเห็นไหมครับแต่จะเป็นเลข 1 เริ่มต้น 14 ถึง 17 ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับชุดที่เป็นตัว Digital Switch นะภาค Input เนาะแล้วก็ ตัว DPL 1 และ DPL 2 ที่เป็นตัวภาค Output นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าก็เดี๋ยวฝากติดตามนะครับแล้วเจอกันนะครับ โอเค ขอบคุณครับ